กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Special Force Mobile Remaster นะครับ คือไม่ได้เป็นภาคใหม่นะ เอาของเก่านี่แหละมาปรับปรุงกราฟิกใหม่ก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมครับ ทีนี้วิธีการเล่นนะครับ ก็เริ่มต้นมาถึงเนี่ยช่วงการสอนของเขานะครับเขาจะให้เราไปที่ร้านค้าก่อนเลยเป็นอันดับแรก คือเราต้องไปซื้อตัวละครก่อน ซึ่งเขาจะมีเงินมาให้แสนหนึ่งก็ซื้อตัวละคร costume อะไรแล้วแต่เราเลยอาวุธด้วยนะครับ เพราะว่าอาวุธเนี่ยเขาจะให้เราซื้อกระบอกเดียวถ้าเกิดเราอยากจะมีปืนที่หลากหลายกว่านั้นก็สามารถกลับเข้ามาซื้อได้ เกมนี้ก็จะมีทั้งปืนปืนเขาเรียกว่าอะไรนะ ปืนไรเฟิลใช่ไหมอ่าแล้วก็มีพวก sniper นะครับ แล้วก็มีปืนพกมีดแล้วก็ระเบิด ซึ่งเราต้องมาซื้อเองหมดนะครับ ซื้อเองหมด เมื่อเราซื้อเสร็จแล้วนะครับ เราต้องไปที่ช่องเก็บของนะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ซื้อเลยเนี่ย มันจะมีปืนกระบอกเดียว ที่เราเลือกอันแรก เออเพราะนั้นก็ไปซื้อให้เรียบร้อยด้วยกันละกัน เพื่อเพิ่มความหลากหลายในการเล่นนะครับระบงระเบิดอะไรเงี้ยก็ซื้อมาให้หมดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวละครนะครับ สามารถที่จะซื้อแล้วก็มาติดตั้งตรงนี้ได้ด้วยนะครับ สำหรับโหมดการเล่นจะมี สอง แบบนะครับ ก็อันล่างอันนี้แมตช์รวดเร็วอันนี้ไม่ต้องอธิบายเนาะคือแบบกดปุ๊บหาห้องปั๊บอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วนห้องจับคู่นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้นะครับ จะเข้าห้องไหน หรือแม้กระทั่งเราจะสร้างห้องเองก็ได้นะครับ เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันมีให้ปรับเล็กน้อยนะครับ อันแรกคือโหมดเดี่ยว อันนี้คือเป็น deathmatch นั่นแหละ คือ free for all อ่ะ ยิงหมด เจอใครยิงหมด ตายปุ๊บเกิดปั๊บ ส่วนโหมดทีมคือตายแล้วต้องรอเป็นรอบๆ เล่นเป็นรอบๆเหมือน Counter Strike อะไรอย่างนี้ ส่วน team deathmatch ก็คือตายแล้วก็เกิด ตายแล้วก็เกิดได้เลยนะครับ แต่ว่าแบ่งเป็นทีมอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนจำนวนผู้เล่นก็แล้วแต่เรา แล้วก็สามารถตั้งห้องได้ด้วยนะครับ เป็นส่วนตัวแล้วก็ใส่ password อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เผื่อเราจะสร้างห้องให้เพื่อนเราเข้ามาเล่น เพราะฉะนั้นเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้นะ แต่ว่าเราจะต้องสร้างห้องก่อนตรงนี้นะครับ อุ้ยมีคนชวนมาด้วยเอาแล้วแต่นะ จะอยากจอยก็จอยเลย หาห้องเจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าคนอาจจะน้อยไปนิดนึงครับ มันก็เลยรออยู่เห็นไหมมันขึ้นตรงกลางเลยว่าให้รอนะครับ ให้รอก็รอไปสักพักจนกว่าจะได้เล่นนะ เนี่ยเจอแล้วเนี่ย <laughs> เตรียมยิงแล้วเตรียมยิงแล้ว เฮ้ย สูตรเดิมเลยนี่ปาระเบิดตรงเนี้ย สูตรเดิมเลย สแปมระเบิดเหรอวะ นี่แน่สแปมระเบิดเหรอจ๊ะ <laughs> อันนี้เขาปรับไม่ให้ auto fire สินะเนี่ย อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้ววะ เอ้ยใจเย็นพวกเดียวกัน อันนี้น่าจะเล่นแบบ team deathmatch นะ คือ ตายเป็นรอบๆอ่ะ อ่ะชนะแล้วนะครับแหม ไปลุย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  เฮ้ยโดนตุยหลังแล้ว เมื่อกี้เห็นมันยิงอยู่น่ะ โดนตุยหมดแล้ว เออ มาต่อมาต่อ โอ้โหปาระเบิดกันก่อน เออ สูตรเดิมเหรอวะสูตรเดิมเหรอสูตรเดิมเหรอ แลกกันไปแลกกันไปโอ้โหก็โอ้โหมีมี moonwalk มี moonwalk ตายยังวะตายแล้วเนาะ ผมก็เกือบแตกเหมือนกันเมื่อกี้เจอ moonwalk ไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ Escape Zone หนีดิหนีดิ โคตรคิดถึงเลยนะเนี่ยหนีเข้าเรือดำน้ำ Escape Zone ครับผม เย้ นะต่อต่อมันเล่นเป็นรอบๆเนาะอันนี้ไม่ได้เล่น Free for All นะครับคือมันเล่นเป็นรอบๆอ่ะตายแล้วรอเกิดนะครับ ไอ้นี่มาทางเดิมแน่นอน หัว ไปยังวะ เฮ้ย ไม่อยู่แล้ววะ ไม่อยู่แล้ว สงสัยมันดักมันปาระเบิดมาทางนี้ เอ้ยโอ้โหล่วงอย่างไวรอบนี้ <laughs> ล่วงอย่างไวน่าจะเข้าหัวครับผม ผมตามไม่ค่อยทันเลยอะ <laughs> มูเมนต์ไวว่า ปาระเบิดบ้างดิ เอาดิ เอาดิครับ เดี๋ยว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  ยิงกันตรงไหนวะโอ้ยยิงข้างหลังข้างหลังข้างหลัง อืม ข้างหลังครับผม มีคนหมอบอยู่หนึ่งนาย ไปไหนละ ไม่รู้ครับหนีละกันจะได้ชนะครับโอ้นี่ไงนี่ไงเนี่ย เฮ้เห็นเปล่า ชุบมือเปิบชุบมือเปิบหนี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 โอ้ยโดนระเบิด หรือยิงสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าผมหนีมาแล้ว <laughs> อ๋อโดนยิงโดนยิงมันตามมาไม่ทันมันตามมาไม่ทัน <laughs> ไปดิครับ Fire in the hole Fire in the hole โดนเต็มหน้าผมเลย ปาระเบิดเด้งมาโดนตัวเองอีก นั่นนะโดนปาระเบิดโดนพวกเดียวกัน ขอโทษ <laughs> เวรกรรมขึ้น friendly fire อุ้ย โอ้โดนตุ๋ยว่ะ ขอโทษอ่ะขอโทษ เวรกรรม คราวนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับมาเล่นแบบ team match ดูเอ้ยไม่ให้ เล่นแบบเอ่อ เรียกว่าอะไร free for all อ่ะ deathmatch อ่ะ ตายปุ๊บเกิดยิงกันเละเทะ ไม่สนใจว่า ใครเป็นฝ่ายไหน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอ reload ก่อน เออเฮ้ยเดี๋ยวกดไม่โดน ไปไหนวะ อีกตัวหนึ่งอุ้ย โอ้โห ไวเกิน <laughs> อ่าหาไม่เจอ เขาบอกว่า สามสิบ คิวก่อนชนะครับ ผมเข้ามากลางทางไงไม่น่าทัน โอ้โห เจอ moonwalk ครับผม ผมเอาไปเรียกพวก พวกที่มัน lag อ่ะ พวกมัน lag มันจะ warp ใช่ไหมล่ะ เล็งเลิงอะไรไม่มีแล้วจังหวะเนี้ยผมสาดกระสุนรัวๆ ใส่เป็นชุด ใส่เป็นชุด <laughs> ขอพี่โหลดก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันยิงอัดผมเลยว่ะ นี่ไหนผมก็ยิงอัดคืนบ้าง หัวมันว่ะ โหมดนี้มันไม่ต้องรอด้วย ยิงแตกแล้วรัวๆ reload ก่อนกระสุนจะหมดแล้วว่ะ โอ้ย มีคนเกิดต่อหน้าต่อตาเลย มันอมตะอยู่ โอ้โห moonwalk อีกแล้ว เอ้ยใจเย็น เรียบร้อยเลย <laughs> กระสุนหมด แหม ผมไม่ค่อยชอบควักปืนพกมาเลยเพราะว่า มัน reload เร็วอยู่แล้วอะ อ้าวแตก แตก double kill reload รอ ชุบ double kill เอ้ย เจออีกตัวหนึ่งใจเย็นหลบก่อน แอบหลังกล่องดิ เอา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 เดี๋ยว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 ใจเย็น <laughs> มันเอามาตายอยู่ไง เฮ้ย มันถือปืน snipe เหรอ นี่แน่ เปลี่ยนปืนได้ป่าวะ ไม่เห็นมีคำสั่งเปลี่ยนปืนเลย อย่างนี้คือแตกแล้วแตกเลยนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพวก ออกพี่ reload ก่อน อยู่บน เรือดำน้ำกันครับผม มันเห็นผมยังไม่เห็นเหรอครับ <laughs> นี่แน่ ไม่เห็นแล้ว เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงไม่ค่อยโดนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขอหลบก่อน เฮ้ยโดนตุ๋ยโดนตุ๋ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น อือหือโดนเป็นจิงโจ้ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับผมแหมเล็งอะไรของผมวะเนี่ย สำหรับระบบอื่นๆของเกมนี้นะครับ ก็จะมีตัว Battle Pass ด้วยนะ อันนี้รู้กันนะครับ ก็คือมันเป็นของฟรีนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเราเติมเงินเราจะได้พวกไอเทมมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมพวกล็อกอง login ก็ตามช่วงเวลานั่นแหละ ลองมาเช็คดูนะครับ ก็ช่วงนี้ login ก็แจกของเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ด้านซ้ายบนนะครับ จะมีการปรับพวกตาสัญลักษณ์กับฉายาของเรา ก็ช่วงต้นก็มีแค่นี้แหละนะ ต้องเล่นไปไกลกว่านี้ พอเราปลดล็อกยศหรืออะไรมาก็มาเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง เผื่อเรา เข้ามาเล่นแล้วแบบเอ้ยทำไมไม่เจอเพื่อนอะไรเงี้ยอาจจะอยู่เซิร์ฟเวอร์คนละเซิร์ฟเวอร์ลองมาลองมาเปลี่ยนให้เป็นเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน channel เดียวกันก่อนนะครับไม่อย่างนั้นมันอาจจะหากันไม่เจอนะเวลาเราเข้าไปเล่นด้วยกันอะไรอย่างนี้ส่วนด้านขวาไม่มีอะไรพวกเติมงงเติมเงินอะลองเช็คกันดูเองแล้วกันนะครับผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้เติมนะเกมเนี้ย แล้วก็อันสุดท้ายเป็น option นะครับมันก็จะรวมเมนูที่อยู่ด้านนอกนะครับมาตรงนี้ด้วยแล้วก็จะมีบางอันที่ไม่ปรากฏด้านนอกเช่นกล่องจดหมายนะครับเขาก็แจกของมานะครับแล้วก็จะมีตัวเพื่อนอยากจะ add เพื่อนก็เข้ามาในนี้นะครับแล้วก็มีตัวของเชื่อมโยงกับ Facebook ด้วยก็จะได้แบบ หาเพื่อนใน Facebook ไงแต่ถ้าเกิดหาไม่เจอก็เนี่ยแหละกรอกชื่อไปง่ายดี จบจบไปหาง่ายนะครับแล้วก็ตาสัญลักษณ์ก็อันนี้แหละเนาะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือ clan ใช่ไหม clan ก็คือก็คือ clan อะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะนั้นก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรที่มากมายแล้วก็พิสดารมากนักนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจากลากันไปเนี่ยเราไปดูการตั้งค่ากันดีกว่าตั้งค่าก็มีภาษาไทยด้วยนะเผื่อใครไม่ได้สังเกตมันปรับภาษาไทยได้นะ แล้วก็การเชื่อมโยงก็เผื่อเราจะย้ายไปเล่นใน iOS ก็ลองปรับ ให้เชื่อมโยงกับ Facebook ดูนะครับ กราฟิกก็ปรับได้นะครับแล้วก็พวกการยิงอัตโนมัติเออเกมนี้มันมีพวกยิงอัตโนมัติด้วยนะจะอยู่ขวาสุดแต่ว่าเวลาเราสร้างห้องอ่ะมันจะมีให้เราเลือกปรับถูกไหมครับว่าจะให้ห้องนั้นอ่ะกดยิงเองหรือยิงอัตโนมัติเพราะฉะนั้นแล้วแต่เราเลยนะครับอยากจะไปเล่นง่ายๆสะดวกก็ไปหาห้องที่เขายอมรับการยิงอัตโนมัติได้เลยแบบนี้ใจลงใจโลอะไรก็ปรับได้หมดก็คือการปรับเนี่ยก็คล้ายๆเกมแนว FPS ทั่วไปครับไม่ได้มีอะไรพิสดารมากนักนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับใครที่คิดถึง Special Force Mobile นะครับหรือ Special Force ด้วยแหละนะก็สามารถมาลองเล่นดูได้ครับมีการปรับปรุงกราฟิกให้ดีขึ้นเล็กน้อยครับผม